สามัญญตาหมายความมันเสมอสมาน มันไม่ได้หมายความว่าเสมอกัน ไม่ใช่เสมออย่างเดียว มันสมานมันมีตัวเชื่อมต่อ โสดาเสมอโสดาสกิทาเสมอสกิทาอนาคาเสมออนาคาอรหันต์เสมออรหันต์ สูงขึ้นไปอนุโพธิสัตว์ก็ คนละขั้นแต่มันเชื่อมมันมีเส้นทางสูงขึ้นไป กำลัง เชื่อมกันอยู่รู้จักฐานะ เออคนนี้ ต่อจากเรา คนนี้โสดาคนนี้สกิทาเออคนนี้อนาคนนี้อรหันต์ ก็สมานกันเสมอกันโดยที่เราไม่หลงตัวเอง ตัวเองต่ำรู้ต่ำตัวเองสูงรู้สูงตัวเอง รู้ว่าตัวเองเสมอก็คือเสมอ อย่างนี้เป็นต้น จึงไม่ข่มกัน ผู้ที่ข่มกันอยู่ก็เป็นกิเลสส่วนตัวของเขา แล้วชาวโสเราไม่มากหรอกการข่มกันไม่มากเท่าไหร่